มาลองฟังเสียงเหี่ยวครับ จัดบอครับ นี่คือเจ้าเหนือเทพนะครับผม มันอาจจะเหลือเห็นนกข้างนอกนะครับ หลังจากกินหัวอาหารผสมเข้าไปแล้วนะครับผม คึกแท้บอครับ <laughs> ฟังเอาครับ หลังจากกินหัวอาหารแล้วนะครับผมเกิดคึกครับผม ผลงานของหัวอาหารนะครับ นั่นครับตัวนั้นเป็นสองกุ๊กนะครับผมเป็นนกด่างนะครับเป็น ขาวสอดนะครับผมสองกุ๊กนะครับนั่นครับ หาดขันเนี่ยครับ หลังจากไม่กินหัวอาหารผสมเข้าไปแล้วนะครับเป็นไงครับผม นั่นครับกำลังหัดขัน นั่นครับ เอามันเห็นนกนะครับผม ขอคำว่าสวัสดีครับ